สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอัปเดต Application App Store นะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องนะครับมาเปลี่ยนไอคอน Application ตรงนี้นะครับให้เป็นไอคอนของ App Store ก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มเมาส์ค้างไว้นะครับที่ไอคอนตัวใดตัวหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี list ขึ้นมานะครับของ Application เราก็ไปเลือกตรง App Store ครับ ต่อจากนั้นก็ไปกดนะครับ App Store ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามี list ของ Application อยู่นะครับ ทีนี้เราต้องทำการกดดาวน์โหลดนะครับ เพื่อที่จะอัปเดตนะครับ หรือสามารถเข้าไปตั้ง Auto Upgrade ได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Setting ที่อยู่ทางด้านบนมุมขวาตรงนี้นะครับ หลังจากที่กดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับคำว่า Auto Upgrade ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดเป็น On ไว้นะครับ แค่นี้มันก็จะ Auto Upgrade Application ให้ครับ ก็ขอจบวิธีการอัปเดต App Store แต่เพียงเท่านี้ครับ